วะเดียไร้งวอเสงควยอ่ะไอ้เหี้องร้องร้องรำอยู่นน่แหละมึงไอสั์ก็กูจะรำไหมไ้เหียเป๊กบ้านมี้กูกดอะมึงมึงทำไมมาไอสั์ไม่พอใจมึงไม่ไปตอกนน่อยไอ้เหี้สัไอไอพอใจมึงกันแล้วมึยีกกแม่น่นหน้กขลังมีาแล้วมงหนกับแม่มีนี่ใคหนกองต่อไอ้ียบ่นคลมอดิฉแล้วมันหนักที่พ่อเงยแม่มนหนักพอเ สไม่อย่างแรงหมือนคูเรีวจัดไอสัต์ไม่ดัดแดงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้ตส์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอสัตว์ว่าพวกกูลํเป็นเนี้ยเวลามึงใส่สุกใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้ในเฮียกูจะตบไปพวกหัวเกรงในหัวมงทิ่มไปลงกับพื้นนี่เติบ็อกซิ่งนะครับไอสัตว์เขาเปิดได้สอไม่ชิมอมาเรียกูจะบอกไกพวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่พวมึงดาบ้ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นพ่อแม่มึงกินแดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากองขลพู เลิกด่าคนนู้นคนนี้เป็นคนนู้นคนนี้ลำได้ลวไอสัตว์ไอปัญญาอ่อนแล้วเอาเวลามึงอะไอสัตว์ไปพยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเหียควาย